สวัสดีครับทุกคน ว้าวมีของกินเยอะมากเลย มีของเล่นด้วยครับ มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ว้ามีบ้านลมด้วยอยากเล่นบ้านลมจังเลย แล้วก็มีรอใส่ด้วยนี่ มีรถไฟด้วย มีรถปั๊มด้วยอยากเล่นรถปั๊มจังเลย ว้าวชิงช้าสวรรค์สูงมากเลย
สีไหนไปสีนั้นอ่ะ สามต่อยี่สิบบาทครับมาด้วยกันไม่ได้ปล่อยให้กันอ่ะมา
ปลาจับปลากัน มาดูกันว่าจะได้ไหม
ไว้กันก่อนนะหนุ่มหล่อสาวสวยได้ฮะปลาโป่งปลาโป่งเลย พี่ เล่นแรงรับผิดชอบตัวเองนะฮะข้างหลังนะ ดูน้องข้างหลังด้วย เออ ปลาโป่งร้านนี้หย่อนๆก็แตกแล้วจ้ะ นี่ไหมฮะปลาโป่งฮะ อ่ะได้ดิพี่ เล่น
ต้นสองให้ตัวใหญ่เลยครับเล็งเข้าไปป๊าบเอาไปอีกหนึ่งตัว นะครับไม่ยากพี่ไม่ยากพี่ต้องไปเรื่อยๆเพื่อตุ๊กตา ป๊าบไปอีกหนึ่งตัว นะครับเอาแค่โดนครับผมฝั่งนู้นทันไหมครับไม่ทันเลยป๊าบว่ะ นะครับ ไม่ยากพี่นะใครแม่นเราไป ไม่เอาตกไม่เอาลูกครับผมเอาแค่เดินสามแก่งห้าสิบครับผม เอาเอามาเอามาด้วยนะ สองตัวดูดู เนาะไม่โดนไม่แจกครับนะไม่โดนไม่ได้นะครับ เอาแค่โดน นะครับ โดนหนึ่งให้ตัวเล็กครับพี่นี่รางวัลแจกตามป้ายดีนะโดนสองแบบลูกเขาเห็นไหมครับให้ตัวใหญ่เห็นไหมครับเอออะไรนี่คือโดนสองเราสามลูกห้าสิบครับผมรออะไรเข้ามาครับร้านเดียวครับผมฝั่งนี้กับฝั่งนี้ร้านเดียวกันครับนะแค่นี้มันยากตรงไหนล่ะครับ เออเอาแค่โดนนะครับฝั่งนี้เอามาเอาฝั่งนี้มั่งเอาฝั่งนี้มั่งตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างเออจับแน่นๆดูดแน่นๆเล็งตาเอาไปอีกหนึ่งตัว เออมันไม่ยากมันไม่ยากสามแก่งห้าสิบเล็งป๊าบเอาไปอีกหนึ่งตัว เออมันยากตรงไหนล่ะครับเล็งป๊าบเอาไปอีกหนึ่งตัวโอ้ก็แค่นี้แหละครับโอ้ ยังยังยังโมคายิงให้ดูใจเย็นๆยอกยอกยอกโอ้โหมันจับใช่ครับ โอนยังไงใช่ไหม นะครับหนังยางปิ้นแล้วปิ้นกลับมาก่อนนะครับนี่พ่อค้าบอกสูตรให้พี่นะตรงๆเห็นไหมครับหนังยางเห็นไหมครับทีนี้เราจับลูกแก้ว เข้าตรงกลางก่อน อ่าบีบลูกแก้วแน่นๆเล็งตาบโทษทีเป็นตัวอย่างไม่ดีเออไปกันต่อไม่เป็นไร อ่าลูกที่สองบีบให้แน่นเหมือนเดิม เล็งปักเอาไปหนึ่งตัว นะครับมันไม่ยาก
อ่านั่งเลยค่ะห้าสิบบาทให้สามใบร้อยหนึ่งให้สิบใบกลางบัตรเลยค่ะ
รอบนี้หมดรอบแล้วนะครับรอบนี้หมดรอบแล้วด้านบนมีคนไล่ไหมล่ะ รอบนี้หมดรอบแล้วด้านบนช่วยบอกคนด้านบนด้วยนะครับขอได้รับความขอจะเดินไปชมรอบต่อไปเชิญจองบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับจองบัตรจองตั๋วได้เลย จับจองที่ดูที่ชมได้เลยจับจองที่ดูที่ชมได้เลยนะครับ ทั้งมอเตอร์ไซค์ และ รถยนต์ครับ
โอ้โห
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องพสุเยอะๆนะคะ